สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมจะพามาชมนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับผม รุ่นราชาพยัคฆ์นะครับ หรือว่า เรียกสั้นๆว่าเสือสองนะครับผมก็ จะสร้างนะครับผมจะสร้างโดยทีมงานป๋องสุพรรณ การันตีนะครับแล้วก็ ทีมงานเอพุทธศิลป์นะครับผม ก็เป็นเหรียญที่เพิ่งพุทธาภิเษกไปเมื่อวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับวันนี้ผมก็จะมาให้ทุกท่านได้ชมกันว่าเป็นอย่างไรนะครับผม ก็ สำหรับรายการนี้นะครับผมก็เป็นรายการลุ้นเนื้อนะครับผมลุ้นเนื้อนะครับผม แต่ว่าผมได้แกะมาแล้วนะครับก็เลยจะมาให้ทุกท่านได้ชมกันสำหรับรายการลุ้นเนื้อนี้นะครับก็เป็นรายการที่ 13 นะครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ นี่นะครับรายการที่ 13 นะครับ รายการที่ 13 ก็จะเป็นเนื้อสตะนะครับผมเนื้อทองสตะลงยา3สีนะครับผม นี่นะครับผม เนื้อทองสตะลงยา3สีก็จะเป็น แบบนี้นะครับผม เป็นเหรียญแบบนี้เลยนะครับผมก็เป็นเหรียญ ทรงกลมๆแบบนี้นะครับผมห่วงอยู่ด้านบนนะครับ พื้นหลังนะครับผมพื้นหลังก็จะเป็นลงยาแดงนะครับผม แล้วก็ลงยาจีวรนะครับผมแล้วก็ขอบเหรียญก็จะเป็นลงยาสีน้ำเงินนะครับผมแบบนี้นะครับก็เป็นลงยา3สีนะครับผม ลักษณะของขอบเหรียญนะครับผมขอบเหรียญก็จะเป็น ลวดลายแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ มีเสือนะครับผมมีเสือด้านซ้ายกับด้านขวานะครับผม ตัวนี้ที่ก็เรียกเสือสองนะครับก็คือมีเสือคู่นะครับผมเสือคู่แบบนี้นะครับ ซ้ายกับขวานะครับ แล้วก็ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็เป็นชื่อหลวงพ่อนะครับผมพระครูวินิตปุญญากรนะครับผม นี่นะครับ อยู่ตรงด้านล่างนะครับแล้วก็ลงยาทับไว้นะครับผม ส่วนด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญก็จะด้านบนก็จะเป็นชื่อรุ่นนะครับราชาพยัคฆ์นะครับ นี่นะครับแล้วก็เป็นรูปเสือนะครับผมเป็นหัวเสืออยู่ตรงกลางแล้วก็คาบมีดนะครับผม คาบมีดแล้วก็จะมีอักขระยันต์อยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับผม วัดทานทหารนะครับวงเล็บห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับมีตอกโค้ดนะครับผม แล้วตรงนี้ก็จะเป็นหัวเสือซ้ายกับขวานะครับผม แล้วตรงนี้ก็จะเป็นลวดลายของเหรียญนะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับผมรายละเอียดคมนะครับ คมแล้วก็ชัดเจนมากๆนะครับอักขระทุกอย่างทุกตัวชัดเจนเลยนะครับก็ถือว่าเป็นการทำบล็อกที่มีความ ละเอียดแล้วก็สวยงามนะครับแล้วก็พื้นเหรียญก็จะ เรียบๆนะครับผมเรียบแล้วก็ดูสวยงามนะครับ แล้วก็ หมายเลขนะครับหมายเลขของเหรียญนะครับก็จะมีการยิงเลเซอร์ไว้อยู่ ตรงใต้หัวเสือตรงนี้นะครับผม แล้วก็ขอบเหรียญนะครับ นี่นะครับเนื้อสัตตะนะครับผมสัตตะก็คือเป็นโลหะที่ผสมกันทั้งหมด7ชนิดนะครับผมสีก็จะออก นะครับสีทองทองบ้างนะครับสีออกคล้ายๆทองแดงบ้างนะครับนี่นะครับ การตัดขอบเหรียญนะครับผมด้านหน้าก็จะเป็นโค้งๆนะครับผมแต่ด้านหลังนะครับก็จะเป็นคมนะครับผมคมแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับคมแทบไม่มีเบอร์ยื่นเลยนะครับนี่นะครับ ตัดขอบเหรียญคมนะครับ ลักษณะเหรียญที่เป็นทรงกลมหรือว่าทรงรูปไข่แบบนี้นะครับก็ ตัดขอบจะค่อนข้างง่ายนะครับผมตัดขอบง่าย ก็จะทำให้เหรียญนั้นมีขอบที่คมแล้วก็สวยงามนะครับนี่นะครับสวยงามนะครับ ก็หลวงพ่อนะครับผมหลวงพ่อพัฒน์นะครับก็หลายๆท่านนะครับอาจจะ รู้จักท่านดีนะครับผมหลายๆท่านก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับ หลวงพ่อพัฒน์นะครับก็เป็นเกจิชื่อดังนะครับก็สืบสายพุทธาคมนะ มาจากหลวงพ่อเดิมนะครับผมหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนั่นเองนะครับผมก็เป็นทั้งสายเลือดด้วยนะครับผมก็เป็นหลานนะครับผมเป็นหลานหลวงพ่อเดิมที่ห่างๆนะครับผมแล้วก็ เป็นเกจิที่สืบทอดวิทยาคมนะครับจากรุ่นอาจารย์สู่นะครับสู่รุ่นหลานรุ่นเหลนเลยนะครับผม ก็ยังเป็น วิชาเสือนะครับผมที่หลวงพ่อท่าน เชี่ยวชาญนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็หลวงพ่อท่านเป็นคนที่มี ความเมตตานะครับผมต่อเหล่าลูกศิษย์ลูกหาเป็นอย่างมากนะครับผม ใครไปหาท่านนะครับท่านก็เมตตาทุกคนนะครับผมใครสร้างวัตถุมงคลไปให้ท่านปลุกเสกนะครับท่านก็ปลุกเสกทุกรุ่นนะครับผมก็ถือได้ว่าท่านก็มีความเมตตาเป็นอย่างมากนะครับก็ถือได้ว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความเมตตานะครับของเมืองสี่แควเลยก็ว่าได้นะครับผม นี่นะครับ ส่วนด้านหน้านะครับผมรายละเอียดนะครับก็ถือได้ว่ามีการทำบล็อกที่มีความสวยงามนะครับดูใบหน้าของหลวงพ่อนะครับแล้วก็ มีการแกะบล็อกนะครับที่ใบหน้าคล้ายกับหลวงพ่อมากๆนะครับ รายละเอียดชัดเจนทุกอย่างนะครับลายเส้นต่างๆนะครับ รูปทรงเค้าโครงใบหน้านะครับแล้วก็ ร่างกายนะครับผมแล้วก็จีวรต่างๆนะครับทำได้สวยงามนะครับ แล้วก็เสือ2ตัวนะครับที่อยู่ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ ลักษณะเหรียญนะครับก็พื้นเหรียญก็จะเป็นแอ่งลงไปนะครับแล้วก็ลงยา นะครับลงยาพื้นเหรียญนะครับก็สีก็จะมีความตัดนะครับตัดกับขอบเหรียญก็จะมีความสวยงามมากๆนะครับผมสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับผมก็ ใน1ลังนะครับผมก็จะมีอยู่8เหรียญนะครับผม เฉพาะรายการที่13นะครับมีแค่8เหรียญนะครับใน100เหรียญนะครับใน1ลังนะครับจะมี100เหรียญแล้วก็บวกสมนาคุณอีก3เหรียญที่เป็นเหรียญพิเศษนะครับก็คือมี103เหรียญนะครับ ก็จะมีเนื้อที่เป็นสตะนะครับลงยา3สีแบบนี้อยู่แค่8เหรียญเท่านั้นเองนะครับผม ก็ถือได้ว่าน้อยนะครับสำหรับเทียบกับเนื้ออื่นๆนะครับ ก็เป็นเนื้อกลางๆนะครับผมประมาณกลางๆนะครับสวยงามสำหรับใครที่ชอบลงยาแดงนะครับผมก็เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่ อยากจะแนะนำนะครับผมสำหรับใครที่ ศรัทธานะครับหลวงปู่นะครับผม หลายๆท่านอาจจะเรียกหลวงพ่อนะครับหลายๆท่านอาจจะเรียกหลวงปู่ก็ได้เพราะว่าท่านอายุ100ปีแล้วนะครับเรียกหลวงปู่ก็ได้นะครับผม สำหรับพิธีพุทธาภิเษกนะครับสำหรับรุ่น ราชาทรัพย์นะครับก็เป็นพิธีนะครับผมพุทธาภิเษกเมื่อวันที่15ตุลาคม 2564 ที่ผ่านมานะครับก็เพิ่งพุทธาภิเษกไปสดๆร้อนๆเลยนะครับผม สำหรับพิธี พุทธาภิเษกมังคลาภิเษกนี้นะครับก็พุทธาภิเษกในหลายๆรุ่นนะครับก็ ประธานนะครับผม ในงานพุทธาภิเษกก็จะเป็นคุณป๋องสุพรรณนะครับผม ดร.เสมองิ้วงามนะครับผม หรือว่าหลายๆท่านก็ที่รู้จักกันดีก็เป็นคุณป๋องสุพรรณนั่นเองนะครับผมก็เป็นประธานในการจัดงานในครั้งนี้แล้วก็ พุทธาภิเษกนะครับทั้งหมดหลายรุ่นด้วยนะกันนะครับผมก็มีรุ่นราชาพยัคฆ์นะครับรุ่นเจริญพรกลางนะครับผมมีรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับแล้วก็มีรุ่นเสมา100ปีนะครับผมแล้วก็จะมีล็อกเก็ตเลื่อนสมณศักดิ์ด้วยนะครับแล้วก็จะมี พระบูชานะครับที่เป็นองค์บูชาด้วยนะครับ แล้วก็มี รูปหล่อโบราณด้วยนะครับผม แล้วก็มีเบิกเนตรนะครับเบิกเนตรหลวงปู่พัดองค์ใหญ่นะครับ ที่เพิ่งสร้างเสร็จไปนะครับก็เป็นพิธีเบิกเนตรด้วยนะครับผมก็ ในงานนะครับผมในงานก็มีทั้ง เกจิอาจารย์นะครับหลายๆสำนักนะครับมาร่วมในพิธีพุทธาภิเษกก็เยอะอยู่นะครับผมแล้วก็ มี ประชาชนไปร่วมงานนะครับผมคับคั่งเลยนะครับผมก็เป็นพิธีดีพิธีใหญ่อีกพิธีหนึ่งนะครับผมเพราะว่าทีมงานนะครับผมคุณป๋องสุพรรณนะครับผมก็เป็นเซียนพระนะครับผมระดับแนวหน้าของเมืองไทยนะครับผม ท่านจะสร้างนะครับบุญมาก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่น่าจับตามองนะครับอีกรุ่นหนึ่งที่ท่านสร้างนะครับผมก็ อนาคตนะครับผมก็ไม่แน่นะครับผมเพราะว่าเป็นเหรียญที่ผู้จัดสร้างนะครับมีชื่อเสียงนะครับผมในอนาคตก็อาจจะเป็นเหรียญหนึ่งที่ถูกจับตามองในอนาคตแน่นอนนะครับผมหลายๆท่านก็อาจจะคิดว่าเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับผมก็จะสร้างกันเยอะนะครับผมแต่ว่าผมอยากให้มองอย่างนี้ครับเพราะว่า ชื่อเสียงคนสร้างนะครับก็มีความสำคัญนะครับผมเพราะว่า ประชาชนทั่วไปนะครับผมที่รู้จักพระนะครับผมรู้จักเกจิหรือว่าเซียนพระนะครับผมก็จะนึกถึงรุ่นนะครับผมของพระได้ง่ายๆนั่นเองนะครับผม สำหรับมุมมองผมก็อยากจะบอกแนะนำทุกๆท่านนะครับประมาณนี้นะครับผมก็เป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็เป็นสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับผมก็เป็นเหรียญแรกนะครับผมของหลวงพ่อพัฒน์นะครับที่ผมเอามาให้ทุกท่านได้ชมนะครับผมในความสวยงามนะครับเพราะว่าผมมองแล้วว่ารุ่นนี้นะครับก็ทำบล็อกออกมาได้มีความสวยงามนะครับผม แล้วก็วัตถุประสงค์ในการสร้างนะครับค่อนข้างชัดเจนนะครับผมก็ สร้างนะครับผม โรงพยาบาลนะครับผมแล้วก็ ซื้ออุปกรณ์การแพทย์นะครับให้กับโรงพยาบาลหนองบัวนะครับผมก็เป็นโรงพยาบาลที่อยู่ในอุปถัมภ์ของหลวงพ่อพัฒน์โดยตรงนะครับผมเพราะว่าวัด หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับก็จะอยู่ที่อำเภอหนองบัวนะครับก็อยู่ไม่ไกลจากโรงพยาบาลนะครับห่างกันแค่ 4-5 โลแค่นั้นเองนะครับไม่ไกลกันนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็น เกจินะครับที่ อุปถัมภ์นะครับให้กับโรงพยาบาลนะครับเพราะว่า โรงพยาบาลนะครับเป็นสถานที่สงเคราะห์กับ เหล่าประชาชนนะครับทั่วไปนะครับได้สามารถช่วยเหลือให้กับคนที่เดือดร้อนนะครับผมที่เจ็บป่วยไม่สบายนะครับผมก็เป็นอีกเมตตานะครับหลวงพ่อที่ อยากจะให้ทุกท่านนะครับ ได้มีโอกาสได้รักษาด้วยเครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัยแล้วก็มีโรงพยาบาลที่ขนาดใหญ่ขึ้นสามารถรองรับกับจำนวนผู้ป่วยได้มากขึ้นนั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปนะครับผมก็ อยากเอา เหรียญสวยๆงามๆนะครับผมของหลวงพ่อพัฒน์นะครับมาให้ทุกท่านได้ชมกันก็เป็นรุ่นราชาพยัคฆ์นะครับหรือว่าเสือสองนะครับผมก็ สร้างโดยทีมงาน ป๋องสุพรรณการันตีนั่นเองนะครับผมแล้วก็เอพุทธศิลป์นะครับผมก็มาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับก็สำหรับใครชอบก็สามารถเช่าหาบูชากันได้นะครับตอนนี้พระเพิ่งออกนะครับแล้วก็ราคายังไม่แรงเท่าไหร่นะครับผมก็สำหรับเป็นรายการลุ้นเนื้อลุ้นเหรียญนะครับก็อาจจะเอาไปเปิดเป็นลุ้นกันเองก็ได้นะครับผมมีทั้งหมดนะครับ18รายการนะครับผมเผื่อจะได้เนื้อบนๆนะครับผมวันนี้ผมก็เอาเนื้อกลางๆมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับก็อย่าลืมกดซับกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ลากันไว้ด้วยนะครับ เสือ2นะครับผม สวยงามนะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ